เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาเจอกันในเกม gta v นะครับกับ <laughs> รถคันนี้เลยนะครับแหมเท่จริงๆนะครับรถเก่าๆเอามาเล่าใหม่นะครับรถเต่าเต่านะครับดูรูปทรงกันก่อนเลยนะครับนี่ วันนี้นะครับเราจะใช้รถคันนี้แหละในการไล่ล่าผู้ร้ายนะครับจะเป็นอย่างไร <laughs> มันจะตามทันหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย เราต้องทันอยู่แล้วนะครับเราเป็นตำรวจนะครับ ไม่ว่ารถคันไหนมันจับได้หมดอ่ามีไซเรนไหมอ่าไปดูงานกันดีกว่านะครับ
Dispatch calling Unit one, Lincoln eighteen. Citizens report a D U I in
ไปว่า
Strawberry.
มีคนเมานะครับ ผมจะต้องเรียก
Assistance required.
เอ่อคุณตำรวจเราได้เรียกคุณตำรวจมาแล้วนะครับ คนเมาคนเมาจะควบทันไหมเนี่ยชิบหายแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว หยุดก่อน <laughs> ไอ้ตัวเล็กตัวเล็กชิบหาย อ๋อเก่าแตก เว้ย เราเราก็เหมือนคนเมาเว้ย ดักหน้าดักหน้า ดักหน้าได้ไหม เออ ฟบชนนี่ เฮ้ยเก่าเก่าแต่เก่าอ่ะอุ้ยไม่อยู่เว้ย สงสัยต้องใช้ ไม้เด็ด แล้วหรือเปล่า ยิงล้อแม่งเลย แตกไหมไม่แตก ไม่แตกอะไรวะ เฮ้ย เอา ทำไมมันจับยากจับเย็นจริงไว้คนนี้ แตกครับแตกครับเรียบร้อย แตกสี่ล้อเรียบร้อย ไปเข้าไป <laughs> นี่รถกูคว่ำชิบหายโอ้ดักหน้าเรียบร้อยเสร็จ ชิบหายเอ้ย ไม่มันยังไปได้อะ อะไรวะ รถคันนี้มันดีจริงไหมเนี่ย อุตส่าห์เห็นรูปลักษณ์ที่สวยงาม ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยตะแคงข้าง เออบอกเลยรถคันนี้นี่เก็บทุกคดีนะครับเก็บโค้งทุกคดีเลย แหกโค้งทุกคดีเก็บหมดทุกโค้ง นี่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  เดี๋ยวเอื้อ ใจเย็น หยุด อย่าขยับพ่อหนุ่ม หมอบลงไปจับได้สักที โอ้โหมันวุ่นวายจริงๆ อ่ารถเรียกรถอันนี้มานะครับ ลากของกลางไป เป็นรถโททรัค อ้าวชิบหายละ
L S P D, don't you move!
กดผิดขอโทษ ไม่มีอะไรครับพี่ ไปเถอะ นั่งลงไปนม
This is dispatch. We are code four.
โอเคงานจบนะครับ
No further
เดี๋ยวเราจะต้องทำการ เรียก อ่า local transport unit กลับมา
Assistance needed on, um, Olympic Freeway.
โอเค งานจบ
Respond code two.
ครับครับไปแล้วครับ
Attention Unit one, Lincoln eighteen.
โอ้มีการเมาอีกแล้วนะครับไป
Citizens report. A driver under the influence in La Mesa.
เปิดวอล <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว รถกูคว่ำเชี่ย เฮ้ยไม่เอา ขยับหน่อย โอ้โหดีคิดดีแล้วเหรอเอารถคันนี้มา มีการตะแคงข้างด้วยนะครับ บ้าจริง ไปไกลแล้วมั้งเนี่ยคนเมา <laughs> เหมือนเหมือนเราขับรถแบบสุญญากาศอะไรแบบเนี้ย หลบไปหลบไป เฮ้ยทางนี้ไปได้ป่าวะไม่ได้ หยุดนะครับผมส่งสัญญาณให้เฮ้ยไอ้นี่มัน เซนทาโน
Look at this douchebag.
เราต้องใช้ไม้ตายเด็ด เซนทาโน เซนทาโน ไหนวะแตกยังอะ แตกไปแล้ว เอาเอาปืนหาย หลบไปหลบไป โทษที แตกไม่แตกเว้ย โอ้โหนี่แม่งขนาดยางมันแตกแล้วเนี่ย เอา ชนเขาเราคว่ำเอง ยางแตกไหมเนี่ยด้านข้างแตกแล้วมั้ง เรียบร้อยจบสิ้น หยุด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 
You slime ball.
ลงมาเดี๋ยวนี้ <coughs> โอเค เรียบร้อยนะครับ
Hey, moron.
อ่ารถคันนี้นี่ แม่เจ๋งจริงๆ
Yeah, you.
ไม่ธรรมดาอ่าผ่านผ่านผ่าน นะครับแล้วก็
Fucking crazy.
Attention, this is dispatch.
ต่อจากนี้เนี่ยเราก็จะ
We are code four. No further units required.
I'll tear you apart.
เอ่อเรียกรถ
Oh no!
โททรัคมาอ่าเรียบร้อยใช้บริการนะครับ ลากรถไปเลย กูกูกูเล่นสล้อตายเลยใช่ไหม
Get in the car.
เออ <laughs> ขึ้นรถได้วะ ไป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 กลับสถานีเรา ไปถึงเราลงมาลงมานี่
Dispatch calling Unit one, Lincoln eighteen.
เอ อเอ อ
We have a traffic alert for a shootout.
เมาแล้วขับเหรอตามมา follow me อ่าพาเข้าโรงพักนะครับก็กลับกันมา ห่างหายกันไปนานกับ gta V อะไรวะตำรวจ มาสิ ไม่มาไม่มา สงสัยต้องกระทืบ ไม่เจอส้นตีนมันมาไม่ได้ใช่ไหม ฮะ นี่ตบเลย <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับกับตอนสั้นๆนะครับเอารถคันนี้มาอวดโฉมเอามาจนโฉมกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับฝากกดรูปกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดี จ้าจิบิ
Dispatch calling Unit one, Lincoln eight.